บทที่ สี่สิบเจ็ด ซื้อรถ บี เอ็ม อีกคัน พ่อตากับแม่ยายได้ยินว่าพรุ่งนี้เขาจะไปซื้อคันใหม่ที่ดีกว่าคันนี้มาให้ ทั้งสองคนต่างก็ยิ้มจนหน้าบาน แต่ทั้งสองคนนั้นไม่รู้ว่าตัวเองนั้นคิดผิดแล้ว ที่ไม่ได้ บี เอ็ม คันนี้ที่เป็นรุ่นท็อปเลย เสี่ยวสู้หลันกังวลเล็กน้อย พอกลับเข้าห้องแล้วอาบน้ำเสร็จ เธอถามขึ้นเบาๆ คุณยังมีเงินซื้อรถ บี เอ็ม อีกคันเหรอ ฉันพอจะมีเงินอยู่ ไม่งั้นพรุ่งนี้เอาเงินของฉันไปซื้อรถเถอะ เย่เฉินรีบส่ายมือไม่เอาทันที ไม่ต้องหรอก ผมยังพอมีเงินอยู่ ซื้อได้ เธอจึงพูดขึ้นอย่างละอายใจ ขอโทษแทนพ่อแม่ฉันจริงๆนะ คิดไม่ถึงเลยว่าพ่อกับแม่ของฉันจะเป็นแบบนี้ เย่เฉินหัวเราะและพูดขึ้น คุณพูดอะไรแบบนี้ พ่อแม่ของคุณก็เหมือนพ่อแม่ของผม พวกเขาเป็นครอบครัวเดียวกัน การตอบแทนคุณพ่อแม่ก็เป็นสิ่งที่ควรทำ พูดไปเขาก็ถ่างขาออกไปบนที่นอน พันหัวเราะ คุณวางใจได้ เช้าวันพรุ่งนี้ผมจะไปซื้อรถคันใหม่มาให้นะ เสี่ยวซูหลันรู้สึกซาบซึ้งและพูดขึ้น เย่เฉิน ขอบคุณมากนะ เย่เฉินหัวเราะออกมาทันที ยังจะมาเกรงใจกันทำไม เสี่ยวซูหลันหน้าแดงถามด้วยความเขิน คืนนอนข้างล่างกลางคืนจะหนาวไหม เย่เฉินตอบทันที ไม่หรอก ไม่รู้สึกหนาวเลย คุณวางใจได้ หลับสบายเลยล่ะ ทันใดนั้นเธอจึงพูดขึ้นอย่างประชด ไม่หนาวก็นอนไปเลย คนโง่ หาโอกาสยากมากที่เธออยากจะให้เขาขึ้นมานอนด้วย แต่แล้วตาบ้านี้กลับไม่ยอมขึ้นมา และในตอนนี้เย่เฉินถึงฉุดคิดขึ้นได้ว่า เหมือนกับตัวเองพลาดอะไรไปบางอย่าง ดังนั้นเขาจึงรีบพูดขึ้น เฮ้ยที่รัก นอนบนพื้นมันเย็นมากเลยนะ เย็นจนผมจามไปหลายทีแล้ว เสี่ยวสู่หลันตอบกลับโดยเสียงไม่สบอารมณ์ หนาวก็ห่มผ้าสิ โถ เย่เฉินเริ่มงงงันทันที ผ่านไปพักหนึ่งเขาก็ยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจและพูดขึ้นเสียงดังอีกครั้ง ที่รัก เหมือนอุณหภูมิมันลดลงอีกแล้ว ผมหนาวมากเลย เสี่ยวสู่หลันก็ยังไม่ใส่ใจเขา แล้วก็ถีบผ้าห่มลงไปให้เขาทันที และพูดขึ้นเสียงประชด ตอนกลางคืนของหน้าร้อนแบบนี้ มันจะหนาวอะไรขนาดนั้น ถ้ายังหนาวอยู่ ฉันจะเอาเสื้อผ้ามาให้ และเขาก็รู้สึกหมดหวังทันที ดูเหมือนว่าวันนี้เธอไม่มีทางยอมให้เขาขึ้นไปนอนบนเตียงแล้วล่ะ เช้าวันต่อมา เสี่ยวสู่หลันเตรียมตัวไปทำงานตั้งแต่เช้า เย่เฉินตื่นมาเตรียมอาหารเช้าให้เธอ แล้วก็เอากุญแจรถให้เธอ วันนี้ขับรถไปทำงานนะ เสี่ยวสู่หลันถามขึ้นมาทันที คุณซื้อมา แต่ฉันเอาไปขับมันดูไม่ดีมั้ง เย่เฉินพูดขึ้น มันจะมีอะไรไม่ดี คุณเป็นภรรยาของผม และรถคันนี้ผมก็ซื้อให้กับคุณ ไม่ใช่ซื้อให้ตัวเองซะหน่อย เสี่ยวสู่หลันพยักหน้าเบาๆและพูดขึ้น ขอบคุณนะ พูดจบ เธอก็รับกุญแจมาจากเขา พ่อตายืนอยู่ข้างๆก็อิจฉาอย่างมากจึงพูดขึ้น เย่เฉิน เรื่องที่แกบอกว่าจะซื้อรถคันใหม่ให้ ไม่ได้ลืมแล้วใช่ไหม ไม่ลืมไม่ลืม เย่เฉินรีบพูดขึ้นมาทันที ผมจะออกไปซื้อตอนนี้ คุณพ่อรอขับอยู่ที่บ้านได้เลย พ่อตายิ้มหน้าบานเลย พร้อมกับพูดขึ้น งั้นฉันก็คงต้องรอดูแล้วล่ะ บี เอ็ม รุ่นห้าสามศูนย์ แกพูดออกมาเองนะ อย่าซื้อผิดล่ะ เย่เฉินยิ้มพร้อมกับพยักหน้า คุณพ่อวางใจได้ บี เอ็ม ห้าสามศูนย์ คุณพ่อจะได้ในวันนี้แหละ พูดจบ เขาก็ตามเธอลงไปข้างล่าง เพื่อไปเอากุญแจรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่อยู่ในรถ บี เอ็ม ของเขาออกมา เสี่ยวสู่หลันขับ บี เอ็ม เจ็ดหกศูนย์ ออกไปทำงาน แต่เย่เฉินกลับขับมอเตอร์ไซค์ออกไป แล้วตรงไปที่ร้านรถ บี เอ็ม โฟร์ เอส พอตอนใกล้ถึงนั้นก็ขับผ่านร้านออดี้พอดี พอพนักงานในร้านเห็นเขา ก็มีคนหนึ่งพูดขึ้น โอ้ นั่นมันคุณชายที่ซื้อ บี เอ็ม เจ็ดหกศูนย์ ไปนี่นา เขาขับรถมอเตอร์ไซค์มาอีกแล้ว โอ้โห วันนี้ถ้าต้องคุกเข่า ฉันก็จะยื้อเขาไว้ เพื่อจะขายรถออดี้รุ่นท็อป เอ แปด พูดได้ดี ขณะนั้นพนักงานร้านออดี้ก็พากันวิ่งออกมาล้อมเขาไว้ คุณชาย คุณชาย มาดูรถออดี้รุ่นท็อปร้านของพวกเราเถอะ คุณชาย รถ Audi เอ แปด เครื่องยนต์แรงมากนะ ใช้เครื่อง ดับเบิลยู สิบสอง แรงกว่า วี สิบสอง ของ บี เอ็ม เจ็ดหกศูนย์ อีก เย่เฉินจึงถามขึ้นอย่างสงสัย มันแรงกว่าจริงเหรอ จริงสิ พนักงานร้านออดี้คนหนึ่งรีบตอบทันที พลางพูดแนะนำ คุณพี่ ผมจะแนะนำให้ เครื่อง ดับเบิลยู สิบสอง ของเราสามารถเปิดปิดซ้ายขวาได้ สิบสอง ถัง ปิดครึ่งหนึ่งก็คือ หก ถัง แบบนี้ยิ่งประหยัดน้ำมัน เย่เฉินถามขึ้นอีก คุณจะบ้าเหรอ เพื่อให้ประหยัดน้ำมัน ผมซื้อ สิบสอง ถัง แล้วจะมาปิด หก ถังกันทำไม อย่างนั้นไม่สู้ซื้อ หก ถังไม่ดีกว่าเหรอ เออ เออ อันนี้ พนักงานเพิ่งจะรู้ตัวว่าตัวเองพูดผิดไปแล้ว จึงเริ่มหน้าแดง เย่เฉินหันไปหัวเราะพวกเขา พร้อมพูดขึ้นเสียงแข็ง ผมรู้แผนการของพวกคุณ เมื่อวานซื้อ บี เอ็ม เจ็ดหกศูนย์ ไป พวกคุณก็เลยเจ็บใจ วันนี้ไม่ว่ายังไงก็ต้องรั้งผมไว้ให้ได้อย่างนั้นใช่ไหม ทุกคนต่างพยักหน้า เย่เฉินสะบดแล้วพูดออกมา จะบอกให้นะ มันสายไปแล้ว เมื่อวานพวกคุณไม่สนใจผมเลยสักนิด วันนี้ผมจะทำให้พวกคุณรู้ว่าใครสูงกว่ากัน พูดจบ เย่เฉินก็บีบแตรใส่ ปีนปีนปีน ถอยออกไป ถอยออกไป พี่จะไปซื้อ บี เอ็ม สักหน่อย พนักงานร้านรถ บี เอ็ม ก็วิ่งกูกันออกมา พันพูดใส่ พนักงานร้านเอาดีพวกแกทำอะไร คิดจะแย่งลูกค้าเราใช่ไหม ไม่เคยเห็นลูกค้าที่ไม่ใส่ใจพวกแกเหรอ ถ้ายังจะล้อมลูกค้าเราอีก ฉันจะลงข่าวพวกแกเอาให้ดังเลย สีหน้าพนักงานแต่ละคนเริ่มถอดสี และทำได้แค่ถอยออกไป ผู้จัดการขายรถ บี เอ็ม ออกมาต้อนรับเย่เฉินด้วยตัวเอง พางก้มลงทักทายอย่างนอบน้อม คุณชายเย่ วันนี้จะมาซื้อรถอีกคันเหรอ เย่เฉินพยักหน้าพางพูดขึ้น มีรถ บี เอ็ม รุ่น ห้าสามศูนย์ ไหมตอนนี้ วันนี้ฉันต้องการจะเอา มี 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 ผู้จัดการดีใจจนเนื้อเต้น เมื่อวานเขาเพิ่งขายรถ เจ็ดหกศูนย์ ไป วันนี้จะขายรถรุ่น ห้าสามศูนย์ ไปอีก เย่เฉินช่างเป็นลูกค้ารายใหญ่จริงๆเลย ดังนั้นเขาจึงรีบตอบทันที คุณชายเชิญตามผมมา ผมจะพาไปดูรถ เย่เฉินตอบรับแล้วก็เดินตามเขาไปที่ห้องจัดแสดงรถ ภายในนั้นมีรถรุ่นนี้อยู่พอดี เย่เฉินเข้าไปนั่งดูก็รู้สึกดี และก็พบว่ารถรุ่นนี้แม้ว่าดูแล้วจะคล้ายกับระบบเจ็ด แต่ว่าด้านในยังต่างกันอยู่บ้าง แต่สำหรับพ่อตาที่ฟังแต่ภรรยาแล้วก็ถือว่าเหมาะสมแล้ว ดังนั้นเขาก็เลยเตรียมจะรูดบัตร และในตอนนั้นเองอยู่ดีๆเขาก็ได้ยินเสียงใครคนหนึ่งที่คุ้นหูมากกำลังพูดอยู่ เธอที่รัก ฉันชอบ บี เอ็ม เอ็กซ์ หก มากเลย คุณซื้อให้ฉันได้ไหม เย่เฉินที่นั่งอยู่ในรถหันควับไปดูทันที และพบว่าว่าที่ภรรยาของหวังเต้าคุณที่เป็นเพื่อนสมัยมหาวิทยาลัย ตอนนี้เดินควงแขนมากับหนุ่มอีกคนหนึ่ง สีหน้าเต็มไปด้วยความอบอุ่น เย่เฉินขมวดคิ้วทันที และคุณคิด หล่อนเรียกชายคนนั้นว่าที่รัก หรือว่าหล่อนสวมเขาให้หวังเต้าคุณงั้นหรือ แล้วในใจของเขาก็เดือดขึ้นมาทันที เพราะสิ่งที่เขาเกลียดที่สุดก็คือผู้หญิงที่ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีแบบนี้ และเห็นความรู้สึกของคนอื่นเป็นของเล่น แถมหวังเต้าคุณก็หมกมุ่นกับการทำงาน แต่หล่อนกลับมาสวมเขาให้ผู้หญิงแบบนี้ มันจิตใจสกปรกมาก และในขณะนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงผู้ชายคนนั้นถามขึ้น ถ้าผมจะซื้อรถให้คุณตอนนี้ แล้วคุณจะอธิบายกับหวังเต้าคุณยังไง หวังเต้าคุณเหรอ หล่อนทำสีหน้าเบื่อหน่ายและพูดขึ้น อย่าพูดถึงคนโง่ๆแบบนั้นเลย เขาเป็นคนไร้ค่ามาก อยากได้อะไรก็ไม่ได้เลยถ้าไม่เห็นแก่ความซื่อสัตย์และคอยดูแลเอาใจใส่ละก็ ฉันไม่มีวันอยู่กับเขาหรอก เพื่อให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่าน คอมเมนต์สิ่งที่ท่านได้จากเรื่องนี้ และเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยครับ